ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับในเรื่องของลายมือ ทุกคนนั้นล้วนต่างมีเส้นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนคนอื่น ไม่มีใครที่จะลายมือซ้ำกัน จึงเกิดเป็นศาสตร์และเรื่องของความเชื่อบางสิ่งบางอย่างทั้งนี้ยังสามารถบอกโชคชะตาความเป็นไปของบุคคลเหล่านั้นได้ แต่สิ่งที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่เส้นลายมือเท่านั้น แต่ยังบอกในเรื่องของเส้นบริเวณข้อมือ เชื่อว่าเป็นภาพรวมของชีวิตในช่วงของอนาคตของเจ้าของ และสามารถบอกเรื่องบางสิ่งบางอย่างได้ ไม่ได้จะบอกให้ท่านผู้ฟังต้องเชื่อแต่ในชีวิตเราก็มีเรื่องลึกลับเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นมากมาย แล้วเรื่องนี้จะจริงแท้แค่ไหน ลองพิจารณาดูกัน เส้นที่หนึ่งนี้ถือเป็นเส้นหลักที่สำคัญที่สุดในการบอกถึงภาพรวมของชีวิต ถ้าเส้นที่หนึ่งลึกชัดและเป็นเส้นตรงไม่มีรอยแยก นั่นเป็นสัญญาณที่ดีบ่งบอกถึงการมีสุขภาพที่ดีและอายุยืน ถ้าเส้นที่หนึ่งมีรอยแยกหรือขาดออกจากกัน นั่นเป็นสัญญาณว่าคุณอาจต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ถ้าเส้นมีรอยแยกมากกว่าหนึ่งรอยและโค้งชี้ขึ้นไปทางฝ่ามือ นั่นเป็นสัญญาณถึงปัญหาในการเจริญพันธุ์ของทั้งหญิงและชาย อาจหมายความว่ามีสิทธิ์เป็นหมัน มีบุตรยากหรือไม่มีบุตร เส้นที่สอง เส้นแห่งความสำเร็จ เส้นที่สองโดยทั่วไปจะมีลักษณะคล้ายกับเส้นที่หนึ่งทั้งรูปร่างและความลึก เส้นนี้บ่งบอกถึงฐานะและความสำเร็จในชีวิต เส้นที่ตรงและชัดเจนแสดงถึงฐานะที่มั่นคงและการประสบความสำเร็จทางการเงิน ถ้าเส้นที่หนึ่งมีรอยแยกหรือบาง ในขณะที่เส้นอื่นๆตรงและชัดอาจหมายความว่าในตอนยังเด็กหรือวัยรุ่น คุณมีช่วงเวลาที่ลำบาก แต่สามารถเอาชนะหรือผ่านมันไปได้ และสำเร็จในภายภาคหน้า ถ้าเส้นที่สองมีรอยแตกหรือแยกห่างออกจากกัน อาจบ่งชี้ว่าคุณเคยมีสถานะการเงินที่สั่นคลอน ก่อนที่จะกลับมามั่นคงอีกครั้ง เส้นที่สาม เส้นอิทธิพล ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีเส้นที่สามนี้ แต่หากว่าคุณมี เส้นนี้บ่งบอกถึงสถานะในสังคมของคุณ ถ้าเส้นที่สามตรงและเด่นชัด หมายถึงอายุที่ยืนยาว หรืออาจบ่งบอกว่าคุณได้ใช้ชีวิตผ่านประสบการณ์ต่างๆมามากมาย จนกลายเป็นคนสำคัญ หรือเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อชุมชน เป็นคนที่เพื่อนในกลุ่มให้การยอมรับ และมักทำตามสิ่งที่คุณแนะนำ คนที่มีเส้นนี้มีโอกาสเป็นปูชนียบุคคล เป็นผู้นำของครอบครัว เป็นผู้นำกลุ่มศาสนาเป็นต้น เส้นที่สี่ เส้นพลัง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่โชคดี มีเส้นที่สี่ แปลว่าคุณเป็นคนที่อายุยืนยาวมาก อาจอยู่ต่อไปได้ถึงศตวรรษหน้า ซึ่งปกติแล้วน้อยคนที่จะมีเส้นนี้ เส้นที่สี่ ซึ่งเป็นเส้นสนับสนุนเส้นที่สาม เส้นที่สี่บอกถึงความเป็นคน popular ในสังคม และอาจหมายถึงคุณจะมีลูกหลานห้อมล้อมมากมายก็ได้ ว่ากันว่าเส้นแต่ละเส้นนั้นหมายถึงการมีอายุ สามสิบ ปี ถ้าใครโชคดีมีถึงสี่เส้น ก็แปลว่าเขาคนนั้นอาจอยู่เกิน หนึ่งร้อย ปี เรื่องแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นอายุที่ยืนยาว การเงินที่มั่นคง สถานะทางสังคมที่ได้รับการยอมรับ ก็ล้วนแต่เกิดจากการลงมือกระทำทั้งสิ้น ถ้านั่งอยู่กับที่ ต่อให้มีเส้นมากมายแค่ไหน ก็คงไม่มีอะไรดีๆเกิดขึ้นแน่นอน ทีนี้เรามีลักษณะมือผู้หญิงที่วาสนาดี อนาคตได้เป็นคุณนาย มีโชคมีลาภด้านการเงิน ต้องมีลักษณะมือดังต่อไปนี้ หนึ่ง ลักษณะมือยาว นิ้วยาว มือมีลักษณะค่อนข้างยาว นิ้วอิ่มเต็ม ไม่ดูเหี่ยวแห้ง คนที่มีมือลักษณะนี้ไม่ต้องทำงานหนัก ก็สามารถหาเงินได้มาก จากงานสบายๆ สอง สีฝ่ามือแดงระเรื่อ เมื่อแบมือออกถ้าฝ่ามือขาวแถมหยาบ แปลว่าจะต้องทำงานหนัก ถ้าฝ่ามือขาวๆ มีสีแดงระเรื่อ มือแบบนี้เป็นมือของคนรวย ไม่ต้องพยายามมาก ก็มีเงินใช้ไม่ขาดมือ สาม ฝ่ามือหนา คนฝ่ามือหนาจะมีฐานะทางเศรษฐกิจดี ในชีวิตจะมีรายได้สูง มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ทั้งชีวิตไม่ต้องมีปัญหาปวดหัวเรื่องเกี่ยวกับเงิน สี่ กลางฝ่ามือเป็นหลุม ลองแบมือออกดู ถ้ากลางฝ่ามือคุณมีลักษณะเป็นหลุมชัดเจน บ่งบอกว่าคุณร่ำรวย มีเงินใช้ แถมมีเงินเก็บด้วย ห้า มีเส้นมั่งคั่งขึ้นบนฝ่ามือ บริเวณระหว่างนิ้วนางและนิ้วก้อยด้านล่าง ถ้ามีเส้นเล็กๆอยู่ เส้นเหล่านี้คือเส้นมั่งคั่ง ถ้ามีเส้นเหล่านี้ยิ่งชัดเจน ยิ่งมากก็ยิ่งแปลว่าในชีวิตยิ่งมีเงินใช้ มีดวงด้านการเงินดีตลอดไม่ขาดตอน สำหรับเคล็ดลับเสริมดวงโชคลาภ แม้ว่าคุณจะมีลายมือดี แต่ก็ควรหาเวลาไปทำบุญ เพราะหากดวงดี แต่ไม่หมั่นทำบุญ อาจทำให้วาสนาที่กำลังจะมาถึงนั้น มีอุปสรรคมาขัดขวาง หากต้องการจะทำบุญเสริมดวง เรื่องของโชคลาภ ให้เน้นทำบุญเกี่ยวกับน้ำ เช่น การถวายน้ำดื่ม การบริจาคปัจจัยค่าน้ำเป็นต้น อานิสงส์จะส่งให้คุณพบโชคใหญ่ในไม่ช้า สำหรับเคล็ดลับเพิ่มเติมที่ช่วยให้คุณนั้นมีโชค โดยเริ่มจากหนึ่ง พยายามอย่าให้น้ำที่บ้านรั่วก่อนวันหวยออกและวันหวยออก สอง พยายามเก็บบ้านให้สะอาด โดยเฉพาะหน้าประตูบ้านและห้องนอน อย่าวางของขวางประตู สาม พยายามล้างจานทุกครั้งเมื่อทานข้าวเสร็จ ไม่ควรวางทิ้งไว้จนข้ามคืนก่อนวันหวยออก สี่ ไม่ใส่เสื้อผ้าขาดในวันหวยออก ห้า อย่าให้ไฟทางเดินเสีย หก ซื้อกับคนอารมณ์ดี เจ็ด ซื้อในบริเวณที่เขากำลังมีการก่อสร้าง แปด เก็บสลากอย่าให้ยับ และนี่ก็คือเคล็ดลับดีๆที่เรานำมาฝากกัน ท่านผู้ฟังจะเชื่อหรือไม่ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ